ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม มื้อนี้มหาเฮงพาเดินทางไปวัดกุดแห่เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน เพิ่นกำลังสร้างเนาะครับเนาะ สร้างศาลา สร้างประตูโขง สร้างกำแพงครับ สร้างแคร่ สร้างทุกอย่าง สร้างห้องน้ำครับผม ก็ด้วยบารมีปู่เนาะครับเนาะ บารมีพ่อแม่พี่น้องล่ะ ซอยร่วมบุญร่วมกุศลกันมาครับผม มื้อนี้แอดมินไปตามข่าวให้เนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศ ก็มีสายบุญเดินทางมาบ่ขาดสายนะครับเด้อ เพิ่นก็มาเรื่อยๆครับผม มากราบไหว้มาขอพร เอานั่นเอานี่มาถวายครับผม เนาะ ตามนั้นนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ สำหรับแนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกาอย่าพลาดครับผม กามีอยู่ กาไปเบิ่งเอา เบิ่งคลิปให้จบสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ผู้ใดหาบ่ได้หาบ่มี แอดมินมีมาฝากครับผม แล้วก็ฮานอยพร้อม หาผู้ใดมักเนาะ ตามนั้นนะครับผม ไปเบิ่งนำกันครับ บรรยากาศ เบิ่งคลิปให้จบครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามครับผม รัวๆครับ
เอาไป เอาไป
โชคใหญ่ ไก่ละสิ
890
422 890422 เนาะ
890422 ของแม่อีหยัง
บัดนี้คือ 224890
โอ้ มันได้ไปอยู่ทางหน้า
โอ้ย เพิ่นเอามาจับให้
224890 เด้
แม่น
โอ้ เพิ่นเลยถวายสร้างวัดเลย รางวัลใหญ่เพิ่นว่า มันมาบ่สุดโต
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง เสียดรางวัลที่หนึ่ง มาบ่สุดโตเลย
ต่อสลับซี่ครับแม่
มันสลับกันจ้ะ
โอ้
เดี๋ยวใกล้แล้ว เดี๋ยวก็ไป
จ้ะ
งวดสิว่านี่ล่ะ
โอ้
ห้าเทื่อได้เป็นห้าเทื่อมันวนกลับมาก็อยู่ตัวเลขหลวงปู่สามองค์ สามตัวคือกันหมด แต่สลับกันคือกัน ถ้าสองตัวบ่คือกัน อันหนึ่งเป็น 53 กับ 19 นะ ห้าเทื่อเป็นจังหวะวนเวียนของตัวเลข
ฝันบ่ครับ คือจังใดที่มา
เลขมักจ้ะ
เลขมัก งวดนี้มัก
890
โอ้ 890
มัก 890 มันหลุดออกกัน ออกข้างหน้าเนาะ
เป็นข้างหน้า
โอ้ ครับผม
เลขสามตัวน่ะ มันไปหยิบมา ไปหยิบมาเลย
แต่ว่างวด
บ้านห้วยบ่
งวดนี้ขอคัก
ขอไป นี่ มักจักตัวไป
เดี๋ยวจะไปอันนั้น
ไปขอปู่เนาะ
ไป
เสียรางวัลที่หนึ่ง
พาลูกไปขอปู่ มื้อนี้เอาช้างน้อยมา 18 เชือก
10 20 เชือกครับ
20 มันเป็น
เป็นคู่ไหมครับ พ่อแม่ลูกแล้วก็ลูก 18 ตัว
18
10 คู่นะ
ครับผม โอ้ 10 คู่
แม่นครับ
เอามาถวายเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็ได้มีพ่อมีแม่มีลูก
โอ้ ผมละว่ามันมามีเคล็ดอีหยังบ่ สำหรับว่า
โอ้ ก็มาแก้เพิ่นล่ะ
มาแก้เพิ่นมาบนไว้ว่างั้น
บ่ บนว่าจังไดครับ
บนว่าก็ให้ถืกเลขถืกเบอร์นี่ล่ะ
โอ้
ครับ แล้วผมสิเอา
แสดงว่า
มาถวาย
แสดงว่าถืกอยู่แม่นบ่
ถืกครับ ถืก ถืก
ตัวใดครับ
22 ครับ
ได้มาแต่ไส ผมขอสัมภาษณ์นะ
เลขกันมักดอก
มาวัดเหรอครับ
แม่นครับ
เข้ามานี่ล่ะแม่นบ่
แม่นครับ มา
อยากให้เพิ่นตัวใดก็ได้อะนะ
ตัวใดก็ได้ เพิ่นสุขใส่หยังเสียครับ ถ้าถืกก็สิมี
โอ้
บริวารมาให้
ก็เลยมา เอามานำมาถวาย เพราะว่าเฮามีโชคมีลาภเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็สิมาขอใหม่
มื้อนี้ก็สิมาเอาใหม่
เออ
ขอรางวัลที่หนึ่งแล้ว
เออ
อันนี้เพิ่นก็ถืก 19
เออ
ก็แบบว่าคล้ายๆ กันนี่ล่ะ มันมาทำบุญมื้อนั่นล่ะ
ครับผม ก็
ขอปู่สิ
โดนจิตโดนใจเนาะ ผู้ที่มีโชคแค่ไหนก็มีคือเก่าเนาะแม่เนาะ
รางวัลที่หนึ่ง แต่รางวัลที่หนึ่งเราไปอยู่คนละหม่องซื่อ
โอ้ เลขสลับกัน แต่ว่าถืกทุกตัว
ตัวใดเนี่ย 422890 ของเรา
แต่ว่ามื้อมาน่ะเสี่ยงเซียมซีได้ 8 หารมาครับ
เออ
กลับไปซื้อเลขลาวก็ถืกเลขลาวเนี่ย
เสี่ยงเซียมซีให้พี่น้อง
<laughs> มื้อนี้ มื้อนี้ก็ มื้อนี้มีลาวเด้มื้อนี้ <laughs> เอาไปลุ้นเบิ่งนำกันครับผม
พี่น้อง FC เฮานำกัน สายบุญนำกันเนาะ ไปติดตามไปด้วยกันค่ะ
เพิ่นสิได้อีหยังแน่แบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง FC
จ้ะ
เอายกไป
รอพระอาจารย์ก่อนค่ะ
เดี๋ยวรอพระอาจารย์
ครับผม
ผู้ที่สิบอกว่าอยู่หม่องใดก็
ก็รอเบิ่งบรรยากาศนำกัน เฮาไปลุ้นนำกันว่าเพิ่นสิเห็นตัวใด เพิ่นสิมักตัวใด ชอบตัวใดเนาะ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ
สาธุค่ะร่วม
ครับผม มาเบิ่งบรรยากาศไปกันได้ครับเด้อ
ลาวด้วยเว้ย แปลกเว้ย วันนี้
เพิ่นสิว่า
ลาวด้วย
จุดธูปจุดเทียนขอโชคขอลาภเนาะ ครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับผม เพิ่นสิมาขอโชคขอลาภเนาะ อยู่ศาลปู่ชีปะขาว
บอกปู่อยากได้อะไรพูดกับปู่เด้อ ผู้ใดอยากได้เหรียญมาบูชาที่ค่อยได้เด้อ ไปบูชาที่แอดมินแขก
<laughs>
โอ้ย ใช่
ครับผมก็
บอกไว้ให้แม่เจี๊ยบไปอ่านข้อความที่หน้าประตูบอก
<laughs> ครับผม เบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับเด้อ
มองไม่เห็น ก็มาแล้ว
ขอโชคขอลาภนำกันครับผม เบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ
ฮานอย
ครับ มีทั้งฮานอย มีทั้งฮาใหญ่ ฮามาก
มีทั้งอะไรนะ
ฮามาก ฮามาก ฮานอย
ตัวฮามาก
วันนี้คิดว่าจะโดนกินประเทศเดียว โดนไปสองประเทศวันนี้ ลาวด้วย เวียดนามด้วย
ครับผม สำหรับแนวทางนะครับเด้อ แนวทางจากพ่อเปียดฮานอยเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้แล้วก็มีหวยลาวพร้อมครับผม ไผมักไผชอบก็จั่งลงทุนนะครับเด้อ ครับผม ทั้งฮานอยทั้งลาวเด้อครับ ครับผม ตามนั้นผู้ใดมักไผชอบก็จั่งลงทุนครับผม เนาะ
ฟังเสียงเซียมซีเอาเลย
ครับผม มา
ไปกดไลค์กดแชร์ มหาเฮงพาม่วน
เรียกผู้เสียงได้
ครับผม มาลุ้นไปนำกัน เพิ่นสิเสี่ยงเซียมซีนะครับ
งวดที่แล้ว งวดที่หนึ่งเกือบแตก
ที่แล้วเราก็ได้แปดหา
ลุ้นไปด้วยกันนะท่านผู้ชม
เลขลาว
เฮงๆ เด้อปู่เอ้ย สาธุ
ครับผม ลุ้นเหมือนกันครับผม
กลับมาในตัวก่อน รถจะไม่ต้องเอามา
แปดมาอีกแล้วครับ
แปดมาอีกแล้วเหรอ โอ้ ลูกหมาหนูมาเลขแปดนี่ เอ้า เป็นมาแปดเลย หาคู่ซะอีกลูกแปดแล้ว
เอ้า คุณก็ว่าเสียงจะสองเดียว
เอาแต่ละเขาต่อร่วมกันด้วยเหรอ
เออ
ผมเสี่ยงได้แปด สามคนนี่ได้แปดแล้วครับ เสี่ยงที่สองก็ได้ห้า สองคนนี่
เอา มาลุ้นไปนำกันครับ
ด้วยกัน ทีมเดียวกัน อะไรเนี่ย หันมา โอ้โห เก้าค่ะ เมื่อกี้แปด อันนี้เก้า คนสุดท้ายค่ะ
มีแปด มีเก้า คนแรกได้แปด คนที่สองได้เก้าครับผม
แม่ได้สองเลย
เออ
ขึ้นมา
เรียน
เอาเห็นบ่
คุณแม่เห็นตัวเลขบ่ให้เพิ่นเบิ่งให้
มีไหมเทียนน้อยอ่ะ
คือเด็กเป่าแม่
เมื่อกี้ว่าให้
เอ้า ได้ตัวเดียวกัน ใช่แล้วมาเบิ่งเด้อ เดี๋ยวมาพี่ ได้แล้วอีกแล้ว
21บ่จ้ะแม่นบ่
11 โอ้ ตัวเดียวโปโลหนึ่ง มาดูสิ ตัวเดียวกันนั่นเนี่ย
มาเบิ่งด้วยเจ้า มาเบิ่งให้แม่เพิ่นเด้อ
มาเบิ่งดูว่าเพิ่นตาลายบ่
ตัวใด ตัวใด ตัวใดพูด
ก็ไปตั้ง
นี่เด้ 11บ่จ้ะ
1 กับ 12 มันจะเทียนใหญ่
แม่นบ่ คล้ายๆ 21บ่
เห็นไหมกล่องมหาเฮง
ไฟดับ
11 กับ 12 เอา สาธุค่ะ โอ้ มาแปลก
ผู้หนึ่งได้ 8 ผู้หนึ่งได้ 9 อีกผู้สุดท้ายได้
11
11
11 สองเทื่อ
ครับผมได้ 11 มาครับเนาะ โอ้ ครับผม
เลขชอบใช่ไหม 89 ฝากเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โอ้
ลงทุนเพิ่น
89 มันก็ดังทุกงวดเด้แม่ 89 ก็ดังทุกงวด
ซื้อทุกงวดจ้ะ
ซื้อต่อกันมานี่
มักในใจนี่
งวดเลย
มักในใจนี่ 89
งวดนี้ก็มาเสี่ยงเซียมซีก็ได้คือเก่า ผู้ชายเพิ่นได้ 8 อีกผู้หนึ่งเพิ่นได้ 9 ของแม่อีก 11 แม่นบ่ ก็ 18
เอ้ย 11 แม่นบ่ แม่น 1
แม่น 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 11
ก็ที่แน่ก็ 189 เนาะ
แต่ว่าเลขมักออกตรงนี้
ตรงนี้ก็ซื้อ เลขชอบออกตรงนี้ค่ะ เพิ่นโชคเพิ่นหมาน เพิ่นว่าเพิ่นมาเสี่ยงยามใดก็ได้ เพิ่นเลยมาเอาอยู่นี่ล่ะ ว่าซั่นเพิ่นว่า เอา เป็นเพียงแนวทาง
แต่ว่าเลขนำมาตลอดกับ 89
ครับผม
ดังปานใดก็ซื้อ
ขอแต่ว่าให้ได้ซื้อ
จ้ะ
ตัวนี้
รางวัลที่ 5 มันก็ออกเนาะ 998
โอ้ ครับผม
89 ท่านผู้ชมกระซิบมาแล้ว
เอา ตามต่อเนาะ ตามต่อกับ 89 คือเก่างวดนี้
จ้ะ
มันต้องออกจากงวดเนาะ
ตลอด มันหันออกข้างหน้า
ครับผม
89
เฮาก็ซื้อข้างหน้าไว้พร้อมแล้วแม่เนาะ
จ้ะ
เออ ซื้อข้างหน้า
890 น่ะมันออกข้างหน้า
โอ้ ครับผม
ตอนที่แต่
เอา ตามนั้นนะครับเด้อ ผู้ใดมักไปชอบ เบิ่งพร้อมกันครับผม เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับ